สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทบทวนเรื่องของอากาศกันนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องส่วนประกอบของอากาศนะคะ โดยเพราะว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ส่วนประกอบของอากาศจะประกอบด้วยแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งแก๊สก็จะแบ่งออกเป็นแก๊สชนิดต่างๆนะคะ ซึ่งแก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดก็คือแก๊สไนโตรเจนนะคะ ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปด นะคะ รองลงมาก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ ร้อยละ ยี่สิบจุดเก้าห้า ค่ะ รองลงมานะคะก็คือแก๊สอาร์กอนค่ะ ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสาม และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นแก๊สชนิดอื่นนะคะ รวมไปถึงฝุ่นละอองและก็ไอน้ำด้วยค่ะ นักเรียนจะพบว่าแก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ เป็นแก๊สที่สำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยพืชและสัตว์นะคะ ใช้ในกระบวนการหายใจนั่นเองค่ะ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็ยังเป็น หนึ่งในส่วนประกอบของพืชนะคะ ที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ใช้ในการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะ ก็จะแสดงองค์ประกอบของอากาศหรือส่วนประกอบของอากาศนะคะ โดยจะแสดงออกมาในรูปของแผนภูมิที่เป็นวงกลมนะคะ โดยส่วนที่มีขนาดใหญ่พื้นที่ใหญ่นี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนในของแก๊สไนโตรเจนนั่นเองค่ะ รองลงมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของแก๊สออกซิเจนค่ะ พื้นที่สีส้มนี้นะคะ ถัดลงมานะคะ ก็คือแก๊สอาร์กอนค่ะ รองลงมานะคะ ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ และส่วนที่เล็กที่สุดนี้นะคะ ก็จะเป็นแก๊สอื่นๆฝุ่นละอองแล้วก็ไอน้ำนั่นเองค่ะ นอกจากส่วนประกอบของอากาศแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องรู้จักคุณสมบัติของอากาศนะคะ มาดูคุณสมบัติของอากาศข้อหนึ่งค่ะ อากาศเป็นสสารนะคะ มีมวลต้องการที่อยู่สัมผัสได้ และก็มีน้ำหนักค่ะ การสัมผัสได้ก็อย่างเช่นการเกิดลมนะคะ เราก็จะสัมผัสได้ถึงความร้อนความเย็นใช่ไหมคะ และก็อากาศมีน้ำหนักนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนมองเห็นภาพวิธีการทดลองที่อธิบายให้ได้ว่าอากาศมีน้ำหนักนะคะ และข้อสองค่ะ อากาศเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ ทำให้เกิดลมนั่นเองค่ะ และข้อสามค่ะ อากาศไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ มีความหนาแน่น มีความดันความชื้น แล้วก็มีระดับอุณหภูมิที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ค่ะ จากภาพนะคะเป็นการทดลองอากาศมีน้ำหนักนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ ก็จะมีไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็มีลูกโป่งจำนวนสองใบนะคะ ซึ่งมีขนาดและก็น้ำหนักเท่ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็เป่าอากาศหรือเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งอีกใบนะคะ แล้วก็นำไปแขวนที่ปลายอีกด้านหนึ่งของไม้แขวนเสื้อนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็สังเกตนะคะ ซึ่งผลการสังเกตก็จะพบว่าด้านที่เราเป่าลมหรือเป่าอากาศเข้าไปนะคะ จะทำให้ไม้แขวนเสื้อนั้นมีลักษณะที่เอนต่ำลงนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าด้านที่เราเป่าลมหรือเป่าอากาศเข้าไปนะคะ หนักกว่าด้านที่เราไม่ได้เป่าลมหรืออากาศเข้าไปนั่นเองค่ะ การทดลองนี้ก็เลยสรุปได้ว่าอากาศมีน้ำหนักนั่นเองค่ะค่ะสำหรับหน้านี้นะคะจะพูดถึงการเกิดลมนะคะ เขาบอกว่าลมคือการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ โดยจะเคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปยังอีกบริเวณหนึ่ง ซึ่งสองบริเวณนี้นะคะ จะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันค่ะ โดยลมจะเคลื่อนที่จากอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ หรือความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะค่ะ คุณครูก็จะพานักเรียนมารู้จักเกี่ยวกับอุณหภูมินะคะ จากภาพนะคะ คุณครูถามนักเรียนว่าเครื่องมือชนิดนี้ชื่อว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เครื่องมือชนิดนี้ชื่อว่าเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดอุณหภูมินะคะและหน่วยของอุณหภูมินะคะ ก็ประกอบด้วยดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง K คือสัญลักษณ์ของเคลวินนะคะ ข้อสอง F ค่ะ คือสัญลักษณ์ของฟาเรนไฮต์ค่ะ และข้อสาม C ค่ะ คือสัญลักษณ์ของเซลเซียสนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตที่เทอร์โมมิเตอร์นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นสัญลักษณ์ตัว F นะคะ ก็จะเป็นสเกลที่ใช้บอกอุณหภูมิที่เป็นในหน่วยของฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะและฝั่ง C นะคะ ก็จะเป็นสเกลที่ใช้บอกอุณหภูมิในหน่วยขององศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ คุณครูถามนักเรียนค่ะ ว่าอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสและกี่องศาฟาเรนไฮต์คะอ่าเฉลยค่ะ จากภาพนะคะ อุณหภูมิเราสามารถสังเกตแล้วก็วัดได้ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส หรือ หกสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ เราก็จะมาฝึกในการอ่านอุณหภูมิกันนะคะ คุณครูมีภาพของเทอร์โมมิเตอร์มาให้นะคะ จากภาพนักเรียนคิดว่าอุณหภูมิอยู่ที่กี่องศาเซลเซียสคะ ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ศูนย์องศาเซลเซียสค่ะ และภาพนี้ล่ะคะ อุณหภูมิอยู่ที่กี่องศาเซลเซียสคะ อ่า คุณครูขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นค่ะ อ่า อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และภาพนี้อุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสคะ อ่า ภาพนี้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสค่ะ คุณครูมีภาพให้นักเรียนดูนะคะ และคุณครูจะถามว่า ระหว่างภาพ A และภาพ B นะคะ ภาพไหนที่อุณหภูมิต่ำและภาพไหนที่อุณหภูมิสูงคะ อ่า ภาพนี้ อ่า A คืออุณหภูมิต่ำนะคะ และภาพ B ก็จะเป็นอุณหภูมิที่สูงกว่านะคะ ค่ะ สไลด์นี้นะคะ ก็จะอธิบายเกี่ยวกับการเกิดลมนะคะ ผ่านชุด การทดลองดังภาพนะคะ โดยการเกิดลมนะคะ เขาบอกว่าลมจะเคลื่อนที่ จากบริเวณที่อุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่อุณหภูมิสูงนะคะ นักเรียนดูภาพ A นะคะ คุณครูเซต เซตภาพตามภาพ A นะคะ แล้วคุณครูก็นำเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดอุณหภูมิ โดยไปวางไว้ตำแหน่งดังภาพนะคะ แล้วคุณครูก็อ่านอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิที่หนึ่ง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิที่สอง ยี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็มาดูที่ภาพ B ค่ะ คุณครูนำก้านธูปมาหนึ่งอันนะคะ แล้วคุณครูก็จุดธูปนะคะ แล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนสังเกตควันธูปนะคะ ว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของควันธูปเป็นอย่างไรคะ ให้นักเรียนทายค่ะว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของควันธูปจะเป็นอย่างไรคะ อ่ะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของควันธูปจะกระจัดกระจายนะคะ เป็น เหมือนสัญลักษณ์ที่คุณครูทำให้ดูเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็เซตภาพดังภาพสีนะคะ โดยคุณครูเริ่มจุดไฟที่เทียนไขแล้วนะคะ แล้วคุณครูก็สังเกตอุณหภูมิวัดอุณหภูมิอีกครั้งนะคะ โดยพบว่าอุณหภูมิของคุณครูอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็มาดูที่ภาพ ดีด็อก ค่ะ คุณครูก็นำก้านธูปแล้วก็จุดธูปเหมือนเดิมนะคะ แล้วคุณครูก็สังเกตแล้วก็วัดอุณหภูมิทั้งสองที่เช่นเคยค่ะ อุณหภูมิที่อยู่ตรงเปลวเทียนนะคะ พบว่าอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิที่อยู่ตรงบริเวณปลายธูปนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียสค่ะ คุณครูให้นักเรียนตอบนะคะว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของควันธูปจะเป็นทิศทางแบบใดคะ การเคลื่อนที่ของควันธูปก็แทนสัญลักษณ์การเคลื่อนที่ของลมนะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของควันธูปก็จะเป็นไปดังภาพนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับคำอธิบายที่บอกว่าการเกิดลมนะคะ ก็คือจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่อุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่อุณหภูมิสูงนั่นเองค่ะค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการการเกิดลมแล้วนะคะ โดยเราก็ทราบมาแล้วว่าการเกิดลมนะคะ จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่อุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่อุณหภูมิสูงนะคะ เราก็นำมาลองปรับใช้นะคะ นักเรียนดูภาพค่ะ ภาพนะคะ เป็นภาพทะเลแล้วก็ชายหาดนะคะ คุณครูจะถามนักเรียนว่านะคะ ลมจะพัดจากทิศทางใดคะ ลมจะพัดจากทะเลขึ้นสู่ชายหาด หรือว่าพัดจากชายหาดไปสู่ทะเลค่ะ จากภาพเขามีข้อความกำกับไว้ให้นะคะ เขาบอกว่าพื้นดินร้อนเร็วกว่าน้ำทะเลนะคะ พื้นดินร้อนเร็วกว่าน้ำทะเล เพราะฉะนั้นแสดงว่าพื้นดินเขาจะร้อนกว่าน้ำทะเลใช่ไหมคะ ดังนั้นน้ำทะเลก็จะอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นดินใช่ไหมคะ ดังนั้นทิศทางการเคลื่อนที่ของลมก็คือจะพัดจากทะเลขึ้นสู่ฝั่งนั่นเองค่ะ ค่ะ อีกภาพหนึ่งนะคะ ก็เป็นภาพชายหาดแล้วก็ทะเลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นช่วงพลบค่ำหรือใกล้ค่ำแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าทิศทางการเคลื่อนที่ ของลมจะเป็นในทิศทางใดคะ โดยเขามีข้อความเขียนกำกับไว้นะคะ เขาบอกว่าพื้นดินเย็นเร็วกว่าน้ำทะเลนะคะ พื้นดินเย็นเร็วกว่าน้ำทะเลนั้นแสดงว่าพื้นดินเขาจะอุณหภูมิต่ำกว่าน้ำทะเลนะคะ ดังนั้นตามหลักการการเคลื่อนที่ของลมนะคะ ก็คือ ลมจะเคลื่อนที่จากบริเวณอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณอุณหภูมิสูงนะคะ ทิศทางทิศทางการเคลื่อนที่ของลมก็จะเป็นดังนี้ค่ะ พัดจากชายหาดนะคะ ลงสู่ทะเลค่ะ อ่าเราจะสังเกตเห็นว่าชาวประมงนะคะ จะออก เรือในช่วงตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งก็จะมีกระแสลมมาจากชายหาดพัดเรือไปสู่กลางทะเลนะคะ หลังจากนั้นตอนเช้านะคะ กระแสลมก็จะพัดเรือเข้าสู่ฝั่งนั่นเองค่ะ อย่าลืมทบทวนเนื้อหากันบ่อยๆนะคะ